เฮงเฮงปลาหมึกมาแล้ว อ่ะปะขอตังค์ป้าเร็ว ขอตังค์ป้าก่อน ขอตังค์ป้าอ่ะไปซื้อปลาหมึกปะ ไป ไป เฮงจะไปซื้อปลาหมึกก่อน นะ อ่ะนั่งรอนั่งรอลูกนั่งรอนั่งลงเฮง เฮงซื้อปลาหมึกนั่งรอที่ลูก นั่งลงเร็ว นั่งรอสวยๆนั่งรอสวยๆนั่งรอเร็วๆนั่งลงนั่งลงนั่งรอเออเก่ง เอาอย่าเพิ่งวางตังยังไม่ได้ของเลย <laughs> วางตังแล้ว <laughs> เอาตังให้ยายเร็วเอาตังให้ยายก่อน ยังไม่ได้หมึกไม่ให้ตังค์ <laughs> ต้องได้หมึกก่อน ต้องได้หมึกก่อน จ้าอันนี้ตลาดแลงคำไฮ อันนี้ร้านพิไลมินิมาร์ท เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ มาแล้วมาแล้วอ่ะเฮงเฮงรับ แบ่งมิกเซอร์ด้วยนะลูก แบ่งพี่ แบ่งยาย่าเลยาใช้พีด้วย อ้าว อันนั้นแบ่ง อ่ะไปได้แล้วเข้าบ้าน ไปเร็วๆทางนี้ทางนี้ เอาเร็วๆลูกไม่เอาตรงนั้นลูกเปียกแห้ง มันร้อนยายเอาให้หน่อยหน่อยไม่ได้มันร้อน ไปเคาน์เตอร์เร็ว กินตรงนี้เลยเหรอลูก มันร้อน
สวัสดีค่ะ พวกเรามา